ที่พัทยากัน
ไปพัทยา
นะฮะพัทยาตอนนี้เขาจะมีแบบว่ากำลังฮิตเลยนะฮะเป็นคาเฟ่โจรสลัด
อา อา
คุณเห็นบ้างยัง
เห็นๆๆๆ
โอเก๋มากเลยผมแบบอยากจะแบบครั้งหนึ่งอยากจะไปสักครั้งนะ
อา คือขึ้นเรือไป
ขึ้นเรือ
ขึ้นเรือไปแต่ว่าไปตกหมึก
แล้วทานข้าว พอทานข้าวเสร็จปุ๊บพอค่ำๆหน่อยเขาจะปล่อยแบบเป็นไฟสีเขียวรอบๆเรือแล้วให้ตกหมึกกันอย่างที่เต๋อบอก
อา ครับผม อา
พอตกได้ปุ๊บเขาเอามาทำเป็นซาซิมิ
อา
กินกันสดๆแบบนี้เลยนะฮะเพิ่งเปิดมาประมาณเดือนธันวาคมเอาจริงก็2
ครับผม
เดือนได้เองนะ
ครับผม
ธันวาคมเมื่อ 2565 ที่ผ่านมานี่แหละปลายปี
อา ครับผม
นะฮะปรากฏว่าล่าสุดนะฮะเรือลำนี้จมฮะ
เออ อา
เรามีภาพไหมนี่ครับ นี่ฮะเพิ่งเปิดมาแท้ๆเลยนะครับเขาบอกเหตุการณ์นี้นะฮะเกิดขึ้นช่วงบ่าย 3 โมงนะฮะนี่แหละเรือโจรสลัดลำนี้นะฮะชื่อว่าคาเคเนียนนะฮะ The Pirate of พัทยานะฮะคาเฟ่โจรสลัดเขาบอกล่มกลางอ่าวพัทยาเลยคุณผู้ชมนี่แหละนะฮะโชคดีว่าล่มตอนกลางวันเต๋อ เนี่ยล่มตอนนี้ไม่มีคนวิเคราะห์กันแบบนี้
โอ้ ครับๆโอ้ ถ้าร่มตอนกลางคืนอันนี้
โอ้โห
การช่วยเหลือเนี่ยอาจจะยากลำบากขึ้นไปอีก
ใช่ วิเคราะห์กันว่าปั๊มน้ำน่าจะเสีย
ครับ
คือเรือเนี่ยพอมันมีน้ำเข้าไปมันจะต้องแบบว่ามีการสูบออกใช่ไหมเป็นระบบของเรืออยู่แล้วอะ
ครับ เออ
เขาวิเคราะห์ว่าปั๊มน้ำน่าจะเสีย
เออ
สุดท้ายเนี่ยเรือเลยค่อยๆจมลงไป
ครับผม
นะฮะก็ปรากฏว่าของที่อยู่ในเรือฮะก็ซัดเข้าไปทางชายฝั่งนะฮะเยอะแยะมากมายอะไรบ้างล่ะอาทิเช่นโซฟา เบ็ดตกปลาถ้วยชามที่ยังพอลอยอยู่ได
อ้อ
อะไรแบบนี้
ครับ
นะฮะทางเรือเนี้ยเขาก็บอกว่าปกติเนี่ยจะมีบริการโอ้โหดูดิเอียงขนาดนี้เขาบอกมีบริการทั้งอาหารทั้งเครื่องดื่ม
ครับ
มีดนตรีสดด้วยนะคุณ
เออ
คือเอาง่ายๆล่ะมีความเป็นไปได้ว่าจะเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ของพัทยา
ครับๆโอ้น่าเสียดาย
ที่คนจะไปใช้บริการกัน บนลำเรือนี่ขึ้นได้ประมาณ100 คน
เออ
ผมเคยเห็นเรือประมาณแบบนี้นะ
เออ
ประมาณน่าจะฮ่องกง
ครับๆ
ใช่ไหม
ครับ
ตรงอ่าวฮ่องกงอ่ะเขาจะมีอย่างนี้เหมือนกันแล้วคนจะแบบโอ้โหไปรอขึ้นกันเต็มเลย
ๆอา เออ
มันเป็นไฮไลท์อ่ะว่าครั้งหนึ่งถ้าหากว่ามาปุ๊บต้องไปลองขึ้นดู
ใช่ ใช
ตอนนี้จมแล้วไม่รู้ว่าซ่อมกี่วันเนาะ
่ นั่นสิ
โอ
แล้วกู้มานี่ก็น่าจะใช้เวลาสักพักหนึ่งเหมือนกันเพราะว่าดูจากการลงทุนนี่ก็น่าจะสูงเหมือนกันเพราะว่าเขาตกแต่งเนี่ยมันไม่ใช่ลักษณะของการตกแต่งเรือแบบธรรมดาเขาตกแต่งแบบมีธีมด้วยเป็นแบบ
้ ใช่ใช่ ใช่ จริงจังอ่ะ
Pirates of Caribbean ไง
โอ
เอ้อ
เอาก็ขอให้ซ่อมโดยเร็วแล้วก็ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเยอะเนาะ
นะฮะ
นะคะเข้าใจเลยนะฮะคนทำธุรกิจช่วงนี้ด้วย
เออ
ช่วงนี้นักท่องเที่ยวเข้าเยอะด้วยนะ
แต่ว่าก็ยังโชคดีที่เหตุเนี่ยมันเกิดขึ้นมาค่อนข้างเร็วหน่อยเพราะว่าถ้าเกิดเหตุอาจจะสัก4-5โมงช่วงที่นักท่องเที่ยวขึ้นไปแล้วเนี่ยก็อาจจะ
ใช่ใช่ ถ้าช่วงที่คนขึ้นอ่ะ อันตราย
อันตรายขึ้นมามากกว่านี้อีกนิดหนึ่งนะฮะ
อ่ะ
ก็เอาใจช่วยนะฮะขอให้
ครับ
ซ่อมได้เร็วกว่านี้นะครับผม
อ่ะ